ก็ มาคุยกันต่อนะคะว่ายังไงวันนี้ก็ที่ว่านะคะลิดาก็เห็นไหมคะ ที่ลิดาบอกนะคะนี่เห็นไหมที่บางคนบอกว่าพี่ไม่ใช้ไม่ได้หรอกเพราะพี่เป็นคนผิวดำลิดาก็เป็นคนผิวดำนะคะเห็นไหมผิวผิวลิดาดำเลยแต่มันจะเข้าไปในเนื้อในเนื้อในเนื้อผิวเราเลยนะคะเนี่ยยี่ห้อนี้ดีมากเลยนะคะเนี่ยลิดาชอบมากเลยเห็นไหมคะมันไม่ขาวนะคะเห็นไหมมันไม่ขาวเลยนะคะแล้วมันดูหน้าเนียนด้วยเห็นไหมคะมันเข้าไปในผิวเลยแล้วครีม ให้สังเกตว่าครีมทุกชนิดนะคะไม่ว่าครีมยี่ห้อไหนนะคะถ้าคุณทาแล้ว ครีมมันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อผิวเราเร็ว แสดงว่าครีมนั้นดีค่ะใช้ดีนะคะแล้วคุณก็ใช้ถูกกับมัน นะคะแล้วก็เห็นไหมคะมันไม่อยู่บนหน้าเลยบางครีม คุณลองทดลองดูนะคะบางครีมแต่ถ้าไม่ถูกกับผิวของคุณนะคะถ้าไม่ถูกกับผิวน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะมันจะมันจะอยู่อยู่แต่บนผิวอะลื่นๆมันไม่เข้าไปในผิวอะนั่นอะครีมไม่ดีนะคะอย่าไปใช้เออเนี่ยนะคะลิดาให้คลิปเล็กๆน้อยๆกับเพื่อนๆนะคะคือเก็บความรู้ที่ลิดาเรียนมานะคะเนี่ยลิดาจะทาอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นไหม เห็นไหมบางคนบอกว่าอืมใช้ไม่ได้หรอกใช้ไม่ได้หรอกถึงมันจะแพงนิดนึงนะคะรู้สึกว่าสี่ร้อยนะคะ <laughs> แต่ลิดาใช้ได้นานนะคะเนี่ยสี่ร้อยลิดาใช้ได้อันหนึ่งสามเดือนได้มั้ง <laughs> น้องมูยังบอกพี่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 ลิดาพี่ใจนี่ใช้ยังไงเนี่ยคนอื่นก็ <laughs> พี่บอกพี่โอ้แม่จะไปทาอะไรมากมายหรอนี่เห็นไหมแล้วลิดาจะทาที่คอด้วยนะคะคนอย่าลืมนะคะเวลาทาทุกไม่ว่าทาอะไรต้องทาที่คอด้วยนะคะคอค่ะสำคัญด้วยนะคะเนี่ยคอตามหลังคอแล้วก็ตามเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องทาด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเออ เออแล้วก็ต้องลูบขึ้นอย่างนี้นะคะเวลาทาหน้าลูบขึ้นค่ะเนี่ยตาเนี่ยเราต้องกรีดขึ้นอย่างนี้นะคะติกรีดมันขึ้นอย่างนี้นะคะมันจะได้ไม่เป็นหย่อนนะคะของลิดามันเริ่มหย่อนแล้วนะคะเพราะว่าลิดาขี้เกียจค่ะเพราะบางทีเหนื่อยแล้วก็ ป่วยก็อย่างที่บอกอะค่ะป่วยแล้วไหนเวลาไหนที่ป่วยมากๆอะลิดาจะไม่ทำเห็นไหมคะแต่ แต่ถ้า ลิดามาคิดใหม่แล้วนะคะทีนี้ถ้าลิดาป่วยลิดาจะลุกขึ้นมาทำอย่างเงี้ยดีกว่า นะคะถ้ามีถ้าถ้าลิดามีแรงนะคะหมายถึงเห็นไหมลิดาเพิ่งเพิ่งทำเพิ่งลุกขึ้นมาเมื่อวานนะคะทั้งทั้งที่นอน นอนแย่อยู่สองวันจริงๆนะคะว่าลุกขึ้นไม่ไหวลุกขึ้นแล้วก็จะจะสลบไม่ได้จะมันจะเวียนนะคะแล้วก็กลัวตัวเองแบบ เป็นเจ้าหญิงนิทราไปเลยก็เลยต้องนอนนะคะ เนี่ยแล้วแต่เมื่อวานพอลุกไหวแล้วลิดาก็พยายามเห็นไหมคะพยายามทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาคุณไม่อยากให้เพื่อนๆไม่อยากให้ตัวเองมีรอยตีนกงตีนกานะคะเนี่ยพยายามลูบตัวเองขึ้นอย่างนี้นะคะลูบอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ต้องไปใช้คงใช้เครื่องอะไรหรอก เหนื่อยแล้วก็เนี่ยค่ะ ส่วนมากลิดาเป็นคนที่คิดมากและชอบขมวดคิ้วนะคะตรงนี้มันจะเป็นรอยตีนกาเห็นไหมสังเกตไหมบางคนบางคนนี่เป็นร่องลึกเลยเนี่ยตรงนี้ลูบให้มันเยอะๆนะคะลูบเลยค่ะ ลูบให้มันเยอะๆแล้วก็ตาเนี่ย พยายามลูบตาเวลาลูบตาลูบขึ้นนะคะแล้วก็ เหมือนกันนะคะ ที่คางที่อะไรลูบขึ้นอย่างนี้นะคะอืมลูบขึ้นอย่างนี้นะคะไม่ใช่ทำไม่เป็นนะคะบางทีเพื่อนมาสอน รู้ค่ะ <laughs> แต่บอกแกล้งไม่รู้บอกอืม <coughs> ดีแล้วสอนพี่มั่งเอออะไรอย่างนี้เพราะไม่อยากให้น้องเขาเสียใจว่าเรารู้เราเรียนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ เอาใจน้องเขาหน่อย <laughs> นี่นะคะ เนี่ยลูบขึ้นนะคะลูบมันขึ้นค่ะมันจะมันก็จะได้ไม่แม่นตีนกานะคะตรงนี้เห็นไหมส่วนมากจะหย่อนมากถ้าเรายิ้มมากๆเห็นไหมบางคนไม่กล้ายิ้มเลยเพราะกลัวตีนกา <laughs> ไม่จำเป็นเลย <laughs> ยิ้มไปเลยค่ะคุณยิ่งยิ้มอ่ะยิ่งยิ้มยิ่งสดใสนะคะหน้าตายิ่งสดใสเห็นไหมคะเนี่ยรูปค่ะรูปขึ้นค่ะเห็นไหมเห็นไหมหน้านี่ดาขาวไหมคะไม่ขาวเห็นไหมคะน่ะเห็นไหมมันไม่ขาวเลยเห็นไหมน่ะมันมันเข้ากับผิวเราไปเลย ใช่ไหมคะถูกไหมอืมเนี่ยค่ะวิธีที่ลิดาบอกเมื่อวานลิดาไม่มีเวลาทำให้ดูนะคะ ลิดาจะใช้เวลาลิดาจะไปไหนบางบางทีไปห้างนะคะไปไปห้างเอออยากใช้สักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือว่า เอออยากจะเออออกไปเจอคนเยอะๆ อาจจะเจอไม่เยอะมากหรอกค่ะเพราะช่วงนี้โควิดแต่ลิดาก็ต้องระวังนะคะจริงๆแล้วคุณหมอไม่ให้ออกไปไหนแต่ลิดาจำจำเป็นนะคะต้องไปซื้อหิ้งพระจะมาจัดบ้านใหม่นะคะเนี่ยก็เหมือนที่ลิดาบอกพยายามเซนตัวเองไม่ให้ตัวเองคิดมากก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองมีความสุขก็คือ ตอนนี้คิดอย่างเดียวก็คือทำทุกอย่างที่ให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ เก็บเงินเอาไว้ให้ลูกนะคะอืมให้ลูกตัวเองนะคะสองคนเก็บเงินไว้แล้วก็ ส่วนแม่กับแม่กับน้องอ่ะสบายแล้วไม่เป็นไรทำให้ทำไม่ให้แล้วบ้านเบื้องอะไรนะคะยกให้น้องหมดนะคะที่เมืองไทยจะไปยกให้เขาหมด นะคะคือจะทำไว้ให้เรียบร้อยเลย ก็แบบที่เราบอกนะคะโอเคขอโทษนะคะ เลยนิดหน่อยก็เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็ลิดาก็จะแต่งแบบนี้หน่อยนึงนะคะลิดาก็จะใช้ เอ่อนี่นะคะ ลิดาไม่ใช้ดีโอดีโอมันจะดำไปนะคะ วันนี้ ลิดาก็แค่ปัด เนี่ยลิดาชอบมากเลยเนี่ยจะหมดแล้วโอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งบ่นนะลูก นี่สี่ร้อยห้าแปดสิบหรือสี่ร้อยเนี่ยค่ะเนี่ยยี่ห้อนี้ดีมากแล้วก็นี่เราก็จะปัดนะคะ เห็นไหม อืม มันก็จะดูแบบสดใสอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้แต่งมากนะคะแต่งเฉยๆเร็วๆด้วยเห็นไหมบางคนอยู่โอ้โหสองสามชั่วโมงในห้องน้ำก็ไม่รู้อะค่ะแต่ลิดาเป็นคือแบบเป็นคน train เกี่ยวกับคล้ายๆรอดอค่ะมานะคะ <laughs> ลุกขึ้นมานี่เตียงต้องตึงอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ <laughs> เร็วด้วยนะคะพอปรี๊ดปุ๊บตื่นปุ๊บเอาแล้วออกไปวิ่งก่อน เตียงต้องตึงก่อน อืม ผ้าต้องตึงผ้าต้องเรียบ อืมสายรองเท้าต้องผูกให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ถ้าไม่ไม่นั่นก็โดนวิดโดนวิดน้ำนะคะหรือเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยที่เราจะ ปัดขึ้นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมมัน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 ดูธรรมชาติอะค่ะลิดาไม่ชอบที่แบบเป็นสีสีเหมือนลิงอะไรพวกนี้ค่ะไม่เอา มันก็แดงของมันเองอะเดี๋ยว <laughs> พอออกไปข้างนอกมันก็แดงเองแล้วก็ปัดมั่งตรงคอนะคะ เนี่ยไม่ใช่ว่าแววอยู่ตรงนี้ตรงเดียวนะคะ ก็ปัดปัดปัดให้ทั่วแล้วก็เป็นให้มันเป็น หน้าเราดูเรียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านะคะเออก็ดูเอานะใน YouTube อะวิธีการแต่งหน้าไม่ต้องไปเรียนให้มันยุ่งยากเดี๋ยวนี้ YouTube ก็เรียนได้แล้วเยอะแยะ <laughs> ถูกไหม ไม่ต้องไปเรียนเสียสองสามพันอุ้ยแต่ถ้าถ้าจะเปิดร้านเองนะคะก็โอเคใช่ไหมคะ ก็โอเคลิดาไม่ว่ากันคนที่เปิดร้านนะคะเพราะถ้าเปิดร้านจริงๆนี่เราก็ต้องไปเรียนถูกต้องไหมคะอืมเราต้องไปเรียนจริงๆเราต้องมีใบฟักบ่งฟักเบียบหรือว่ามีใบประจบประกาศนียบัตรมานะคะเนี่ยลิดาทำอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะลิ้นหน้าหน้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เจ็ดนาทีผ่านไป อี พี สองนะคะแล้วก็มาดูกันต่อ อี พี สามนะคะ